สวัสดีครับ คลิปของoatonlineกลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปข่าวสารนะครับ แต่มันเกี่ยวกับ Amazon เต็มๆเลยนะครับ ก็เป็นข่าวของ CNN Business นะครับ แจ้งว่า Jeff Bezos นะฮะ ไม่รู้ผมพูดถูกปะนะ is so rich he just set a new record ก็คือ Jeff Bezos นี้ทำสถิติคนรวยที่สุดในโลกใหม่ จริงๆเนื้อข่าวมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่เพื่อความง่ายผม Copy มาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มาอ่านกันนะครับ จากนิวยอร์กธุรกิจ CNN นะครับ เศรษฐกิจอาจเจอปัญหาแต่กระเป๋าเงินของเจฟ เบซอสไม่สามารถบอกได้ ตอนนี้เขามีมูลค่าเกือบ 172 พันล้านเหรียญสหรัฐ เป็นสถิติใหม่สำหรับคนที่รวยที่สุดในโลกตามดัชนีบลูมเบิร์ก เพราะอะไรไปดูกัน เบซอสในสัปดาห์นี้แซงหน้าบันทึกความมั่งคั่งก่อนหน้านี้ของเขา แปลว่าสถิติเก่ามันก็เขานั่นแหละที่เขาไปถึงก่อนการหย่าร้างจากไม่เดี๋ยวมีช็อกอีกนะฮะภรรยาเก่าของเขาเมื่อปีแล้วทั้งคู่หย่าหลังจาก 25 ปีของการแต่งงาน เธอได้รับหุ้น Amazon 25% ซึ่งเป็นสัดส่วน 4% ในบริษัทความมั่งคั่งของแมคเคนซี่ก็สร้างสถิติเช่นกันตอนนี้ คือเมียเก่าอ่ะมีมูลค่า 57 พันล้านเหรียญสหรัฐทำให้เธอเป็นบุคคลที่รวยที่สุดอันดับ 12 ของโลก คือถ้าไม่แบ่งให้เมียรวยขึ้นอีก 57 พันล้านเหรียญ ความมั่งคั่งของเธอพุ่งสูงขึ้น 54% ทุกปี หรือเพิ่มขึ้นเกือบ 20% แปลว่า Amazon ทำกำไรเพิ่มขึ้น ประมาณ 50% ทุกปี พันล้านตามตัวเลขของ Bloomberg ความมั่งคั่งของเบซอสส่วนใหญ่เชื่อมโยงกับ Amazon เขาเป็นเจ้าของประมาณ 57 ล้านหุ้นหรือ 12% ของบริษัท นี่แบ่งคนอื่นอีกนะ และสต็อกของมันเพิ่มขึ้นก็คือสต็อกใน Amazon FBA เพิ่มขึ้น 56% ทุกปีก็คือเขาขยายโกดัง Amazon FBA ทุกปีทั่วโลกนะครับ อันนี้ Amazon ได้รับประโยชน์จากการเชื่อมจากการเพิ่มขึ้นอย่างมากของการช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วงการระบาดของโควิดนะฮะโคโรนาไวรัส เนื่องจากร้านค้าไอ้นี่ผมว่ามันแปลแปลกๆนะฮะอิฐและปูนนั้นปิดตัวลงก็คือร้านค้าทั่วไปครับปิดตัวลง หรือเผชิญกับสายป่านที่ยาวไม่ได้เนื่องจากการปิดโรงงานในสหรัฐในปีนี้เหมือนเมืองไทยอ่ะปิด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 บริษัทของ Microsoft ซึ่งต้องเผชิญกับวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยของพนักงาน และการจ่ายเงินในว่าสัปดาห์นี้ บริษัทได้ให้เงินมากกว่า 500 ล้านเหรียญในฐานะโบนัส แจกโบนัสอีก 500 เหรียญให้กับพนักงาน Amazon ให้กับพนักงานแนวหน้าที่อยู่กับบริษัท คือมันต้องเสี่ยงกับเรื่องโรคด้วยเพราะของที่ส่งมามันก็อาจจะมีเชื้อโรคอะไรเงี้ยครับ ตลอดเดือนมิถุนายนและความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากบริษัทตัดค่าแรงรายชั่วโมง 2 เหรียญสหรัฐ และจ่ายค่าล่วงหน้า 2 เท่าสำหรับพนักงานแนวหน้าในปลายเดือนพฤษภาคม มันอาจจะแปลเพี้ยนๆนิดนึงนะฮะ Google แปลนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเขามีโบนัสให้กับพนักงานแถม OT เพิ่มขึ้น 2 เท่า และยังมีข่าวเก่าก็คือรับจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นอีก 100,000 คน มันเหมือนเมืองไทยอะครับ อยู่บ้านโดนให้กักตัว ช้อปปิ้ง Lazada Shopee ขายดีมากขึ้น และเช่นเดียวกันครับ Amazon มียอดที่ขายดีมากขึ้น จนทำให้ เจ้าของ Amazon เจฟ เบซอสนี้ รวย เพิ่มขึ้น นั้นมันสื่อถึงอะไร สื่อถึงว่า Amazon ขายดีมากๆ ผมบอกเลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโกยนะครับ ใครที่เริ่มต้นทำแล้วอยากให้วิเคราะห์สินค้าที่ work จริงๆ และผมทำกราฟไปเพื่อนๆดูทุกวันว่าบางตัวเห็นไหมเดือน 4 เดือน 5 เนี่ยกราฟมันสูงขึ้นอย่างผิดปกติ แปลว่าขายดีมากๆ ช่วงนี้เป็นโอกาสกอบโกยในปีนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บเงิน คือถ้าคุณทำดีๆนี่แบบแจ่มเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ใครที่สนใจ คุณจะรอดูคลิปตามติดชีวิตคนทำ Amazon หรือวันนี้คุณจะเริ่มทำเลย ใครที่โรงเรียนผมแล้ว อยากให้รีบทำนะครับ นัดมานั่งทำงานที่บ้านผมก็ได้ เสียแค่ค่าแอร์ให้ผมนิดหน่อย คุณนั่งทำงานติดอะไรถามผมได้ตลอด อยากให้ตั้งใจทำบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นมากๆของ Amazon ยิ่ง eBay ส่งของลำบาก Amazon ก็ยิ่งขายดียิ่งขึ้น ยิ่งคนโดนให้อยู่ work from home คนซื้อ Amazon ออนไลน์ก็มากขึ้น นี่คือโอกาสที่ต้องกอบโกยแล้วครับ คนอื่นเขาขายกันขนาดไหนแล้ว เพราะคนซื้อยอดซื้อมันมากขึ้น คุณจะอยู่เฉยๆ คุณจะเป็นพนักงานเก่าคุรุสภาสปสกที่โดนไล่ออก คุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศ เอกชนที่รอโดนไล่ออก อย่างเดียวหรือคุณไม่คิดจะหาอะไรลงทุนเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการลงทุนที่ หลักร้อยหรือหลักพันต้นๆต่อหนึ่งธุรกิจ หรือ บิวทุกวันครับ ดูสิ จะเริ่มทำกันเมื่อไหร่ คุณดูคลิปผมไป คุณไม่ต้องเรียนผมก็ได้ คุณจะเรียนที่อื่นก็ได้ แต่ผมอยากให้ว่า คืออย่างน้อยถ้าเกิดหลายๆคนทำ Amazon ใช่ไหม คุณมีเงินเข้ากระเป๋า คุณก็มีเงินไปจับจ่าย ทุกอย่างมันวินวินหมด ไม่แน่คนบางคนที่ ขาย Amazon ดีอาจจะเอาเงินไปซื้ออีกคนหนึ่ง ซึ่งอีกคนหนึ่งอาจจะมาเรียนผมก็ได้ ผมไม่ซีเรียส ยังไงผมก็ ช่วงนี้ก็เรียน นี่คือเรียนตัวต่อตัวเนี่ยนะ ปกติเนี่ยก็มาเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา แต่อยากให้เห็นว่าหลายๆคนชอบมาบ่นไงว่า ไม่รู้จะทำอะไร มีเงินแต่บางคนไปโพสใน pantip มีเงิน3ล้าน โอ้โห3ล้านเจียดมาสัก 50,000 ก็พอ มาเริ่มต้นทำ Amazon แล้วก็ขายของเลยนะครับ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ ebay Amazon นะครับ แล้วก็มานั่งจับมือทำก็มีนะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย หากเพื่อนๆอยากเรียนวันนี้นะฮะ โปรโมชั่นเรามีนะครับ สอนจับมือทำบวกเครื่องมือ 1 ปี แถมเครื่องมือ 3 ปี มูลค่าประมาณ 300,000 บาท แถมไม่พอครับ วันนี้เรียน Amazon บวกเครื่องมือ 1 ปี รับไปเลยหลักสูตร ebay จับมือทำคอร์สจับมือทำนะฮะ มูลค่าอีก 6,000 บาท ฟรีๆ สอนให้เลยแต่ ebay ช่วงนี้นิ่งๆไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพอวันหน้าฟ้าใหม่โควิดเบาบาง เดี๋ยวทำ ebay ต่อ อ่ะ ติดต่อโอ๊ตได้ที่oatonline นะฮะ ได้ที่เว็บไซต์ oatonline.com คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ จะเข้ามาคุยกับเราทาง Line Official Account เป็นการคุยส่วนตัวนะครับ พิมพ์เองก็ได้ครับ ไปที่เพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย oatonline นะครับ โทรก็ได้ครับ 0815511616 ครับ ตอนนี้นะฮะช่อง oatonline เรามีรายการนะฮะ oatonline Talk นะฮะก็ไม่ได้มีถี่ทุกวันแต่ก็มีบ่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข่าวสาร Amazon eBay มีให้มาเรื่อยๆนะครับ มีตามติดชีวิตคนทำ Amazon ในวันนี้ EP 4 ออกแล้วนะครับ เพื่อนๆไปตามดูได้ ถ้าใครตามตั้งแต่ EP 1 จะรู้ขั้นตอนการทำงานเลยว่าเริ่มต้นทำงานกันอย่างไร ให้มันเริ่มขายดีและตามกันดูว่าปี 2 ปี ชีวิตคนทำคนนี้นะฮะน้องยาย่าเขาจะไปถึงขั้นไหนนะครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง oatonline นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าช่องนี้มันโอเค น่าติดตามฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็เรามีช่องทางอื่นโซเชียลนะครับ ก็จะมี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline Instagram oatonline ฝากเป็นกำลังใจนะฮะ Follow ฝากไลค์ฝากกดแชร์ นะครับ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ